เอาให้มันลุกโชติช่วงเลยนะพี่ เราจะได้มีมัน
ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาขอโชคขอลาภจากปู่พญานาคเก้าเศียรพร้อมๆกันเนาะครับ อ่า เพื่อปู่จะเมตตาให้โชคให้ลาภนะครับ ก่อนจะถึงปีใหม่นี้เนาะครับท่านผู้ชมครับ ว่าปู่ก็ให้มาตลอดนะครับงวดที่ผ่านมาก็หาแปดตรงๆเลยครับ เดี๋ยวมารุ่นเลขธูปพร้อมๆกันเนาะครับท่านผู้ชม อ่าปู่ครับมื้อนี้ อ่าผมแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆคนกลับมาขอโชคขอลาภจากปู่คือเก่าครับ อ่ากะ มาพึ่งบารมีของปู่เนาะครับ ปู่กับเมตตาให้ลูกหลาน อ่าแล้วก็ตัวผมเอง ถูก แล้วก็มีโชคมีลาภมาหลายหลายครั้งแล้วนะครับ ปู่ครับสำหรับมื้อนี้ อ่าผมก็มาขอโชคขอลาภคือเก่าครับ ก่อนสิถึงปีใหม่เนาะครับ เพื่อปู่สิเมตตาให้อีกครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาเขาเขามารับชมคลิปนี้เนาะปู่ก็ให้เขามีโชคมีลาภให้มีเงินมีทองใส่ช่วงปีใหม่นำเด้อครับปู่ครับ สาธุสาธุสาธุ ของงวดของวันที่ ขอรางวัลเลขท้ายสามโตครับปู่ครับ ของฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดของวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสี่ นี้ครับปู่ครับ สาธุสาธุสาธุ
เลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งเนาะ
แม่น เลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งครับ
มาแล้วตัวที่หนึ่ง
ครับ
อืมเลขสี่ เลขธูปตัวที่หนึ่งมาแล้วครับ ของเขยอีสานใต้บันขอครับ งวดวันที่สิบหกธันวาสองห้าหกสี่ครับ ตัวแรกคือเลขสี่ครับ เดี๋ยวทารุณตัวที่สองพร้อมกันครับ สาธุสาธุสาธุงวดที่แล้วเราให้ห้าแปดครับ ห้าแปดตรงๆเลย เลขธูปตัวที่สองครับ ของ เมฆขอ ปู่เก้าเศียรงวดวันที่สิบหกธันวาสองห้าหกสี่ครับ คือเลขสามครับ สี่สาม สี่สามครับ เดี๋ยวเราลุ้นตัวที่สามของกันครับ สาธุสาธุสาธุ มาแล้วครับตัวที่สาม นะครับ เลขแปดครับ สี่สามแปดครับ งวดที่สิบหกธันวาหกสี่นะครับได้นี่ ปู่เก้าเศียรครับงวดที่แล้วเราให้ห้าแปดครับ งวดนี้เราใส่สามแปดสี่แปดนี่บ่ ของตรงเด้อปูเด้อให้ทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้อยู่ให้เพิ่นมีโชคนำ ให้เพิ่นได้จับเงินแสน ก่อนปีใหม่เนาะปูสี่สามแปดครับผมสาธุสาธุสาธุ ขอให้ทุกคนมีโชคครับ เห็นเป็นตัวใด
บ่เห็นเลขแล้วนะ
ถูกเลี้ยงอยู่ทั้งกองถูก
ผมสิพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภจากปู่พญานาคเก้าเศียรครับ นี่ครับ ที่ผมเคารพบูชามาตลอดครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเข้าไปจุดธูปขอโชคขอลาภเพื่อที่ได้ตัวเลขดีๆ ของงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสี่ นี้พร้อมๆกันเนาะครับท่านผู้ชมครับ
งวดที่แล้วปู่เราให้เลขหยัง
วันที่ผ่านมาบ่ ห้าแปด
ห้าแปด ถูกกระแตกน้ำเนาะ
แมน
ถูกแตกเลย
อ่าห้าแปดตรงๆเลย
งวดนี้มาขอของงวดวันที่เท่าไหร่นี่
งวดของวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสี่
หลังจากที่ไล่ๆเบิ่งเนาะ ปู่เก้าเศียรนี่ให้ทุกงวดอ่ะดิ
ให้ทุกงวด เกือบทุกงวด
เออแปลกแฮง
ถ้าบ่เข้าก็งวดเดียว แล้วก็ งวดถัดมาก็เข้า
แปลกแฮงเข้าเข้าทุกงวดเลย
แปด แม่นถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่เขามาเบิ่งคลิปเนาะ ถ้าเบิ่งดีๆนะ ก็สิได้โชคเลยล่ะ อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้รุ่นรุ่นต่อ
แม่นรุ่นต่อ
มาหาปู่แล้วให้สามตัวเนาะก่อนรับก่อนจะรับปีใหม่
ก่อนก่อนปีใหม่ เพื่อก็อยากให้ท่านผู้ชมแหละเพิ่นมีโชคมีลาภนำนะอยากให้เพิ่นมีเงินมีทองได้ใช้ในช่วงปีใหม่ ครับก็เป็นแนวทางเนาะครับก็พิจารณาเบิ่งประกอบการเสี่ยงโชคครับ
งวดที่แล้วนะครับเลขฝาเอ็มร้อยห้าแปด งวดที่แล้วเลขฝาเอ็มร้อยห้าแปด
วันนี้ ท่านผู้ชมสิเบิ่งบ่
รุ่นก็ได้
มันเป็นตองเนี่ย ตอง C หรือว่า สาม C ก็ได้
อ๋อสี่สามตัวเนาะ
แม่น สี่สามตัวก็
อืม
สี่ สาม
เออ
อืม
สี่ สามด้วยครับท่านผู้ชมครับ
อืม
หรือว่า สี่ สี่ สี่
สี่สาม
ก็ตัดซื้อเอาครับ
สี่สามสี่สี่
ครับก็ซื้อแค่ สี่ สาม สี่ สี่ แค่นั้นเนาะ
อืม สี่สามตัว
เลขงามเด้อ สี่ สาม
อืม
ประกอบอ่ะ
สี่ สาม นี่ครับ อ่าสามแปดนี่ครับท่านผู้ชมผมเคยจุดธูปได้เลข อ่าสามแปดคือกันครับ
ศูนย์สามแปด
อ่าศูนย์สามแปดครับแต่รอบนี้มาจุดธูปได้
เดะ
สี่สามแปดครับตอนนั้นเลขธูปแตกครับเลขออกมาตรงๆเลยครับท่านผู้ชมครับงวดที่งวดที่เลขเคยออกแปดสามแล้วก็เลขถัดมาก็ออกสามแปดนะครับ อันนี้สี่สามแปดครับ หรือว่าปูสิให้โชคอีกบ่ครับก่อนปีใหม่นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับ ปู่พญานาคเก้าเศียรก็เมตตาให้ ตัวเลขมาแล้วครับท่านผู้ชมครับก็คือ สี่สามแปด งวดของวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสี่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแค่แนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับ สำหรับตัวเลขทั้งสามตัวนี้ก็นำไปประกอบการเสี่ยงโชคได้ครับท่านผู้ชม
ขายตัวเลขครับเหลือสิบเวนตัวเลขบ่ เห็นบ่ครับ เหมือนสาม ห้าหก